สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ครูดาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้ซี่โครงหมูอบ แจ่วปลาแดก หมกกบ กับต้มหน่อไม้ไล่พี่น้อง มากินนำกันจ้า ข้าวเช้าตอนสวยๆ จ้ำแจ่วกับต้มหน่อไม้ กับซี่โครงอบแซ่บๆ ซิมเบิ่งแล้วมันแซ่บ ซี่โครงหมูกระดูกอ่อน รอบนี้ได้ซี่โครงงามอยู่
น้ำ
ต้มหน่อไม้จ้ำแจ่วพี่น้องแซ่บๆ
ยังไม่ได้ นอนดอกกัน
เออ
ผู้นั้นเขาไต่ผา คนนี้ท้องผา มันบ่ได้ผาเจ้า หมด หมด
หมี เงินพ่อไม่ยัง ฮะ เงินมาพ่อเลย เงินมา เงิน มาพ่อลงมาเร็ว มาพ่อเร็วมา มาเร็ว
ก็ยังคนยังเลยหมอนี่
หมกกบใส่ผักชีพี่น้อง หอมๆ
แดดนี่นะ
พริกเผ็ดเผ็ด <laughs> พริกเหรอ หยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูดาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า